เสือกหัวเข้าไปในเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว ออก เอาเขาเปิดบทสวดทั้งคืนไง เสียงมันก็เข้าไปหูแน่นอนยกเว้นกำลังเพลินกับโทรศัพท์เนี่ยกำลังเพลินกับ ติ๊กต็อก หรือเกมอะไรพวกเนี้ยโหมันไม่ได้ยินหรอก
ครับ
มันก็หัวเราะกิ๊ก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 อยู่ในเต็นท์มันนั่นน่ะ
อ๋ออาจจะคุยกับหลวงปู่แล้วตลกนะครับ
เออ ไม่จริงหรอกตุ๊
รูปหลวงปู่ติดอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีมือถืออยู่ด้วยครับ
ไม่หรอกอะ รู้ไปหมดเลย หลวงตา แม่ชีสมัยก่อนน่ะหลวงตายับยับไปก็ มันเปิดเผยอยู่แล้ว
ครับ
มันมันนึกไม่ออกหรอก
อ๋อคาดไม่ถึง
ถามมันได้นั่นเป็นยังไงมั่งโหรู้หมดเลยแสดงว่ามึงออกไปดูทีวีแล้วเนี่ย
ก็อย่างมีคนถามว่าทำไมต้องเป็นสองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งเลย มันเป็น สองทุ่มครึ่งมันเป็นเวลาที่กำลังดูทีวีกันเพลินนะทุก
อ๋อคือละครจะมาตอนนั้นนะครับ
แล้วไม่ก็กินข้าว ใช่ แต่นี้คนปฏิบัติกรรมฐานมันไม่มีหรอกเวลา มันไม่มีเวลาเวลาคือมืดกับสว่าง
ครับ
เขาไม่ดูหรอกจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยวันโกนวันพระเขายังไม่รู้เลยถ้าอยู่วิเวกจริงๆนะอยู่คนเดียวจริงๆนะ พวกนักบวชพวกฤาษีดาบสพวกพระอยู่ในป่าเนี่ยเขาไม่นะ นานๆจะตัดผมที ตัดเพราะ มันคัน
ครับ
ก็เลยต้องตัดต้องโกนอะไรประมาณนั้น เอาเอาจริงอ่ะมันก็ได้จริงอ่ะใช่ไหม ลองเอาจริงชักชาติดูดิเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยหลายๆคนนะ ชาตินี้ พูดน้อยหน่อย พูดกับใครไม่เกินห้าคำ
ครับ
หยุดไม่พูดแล้ว
อ๋อ
อีกคนมาใหม่จะมาพูดกับเราอีกห้าคำหยุด
ครับ
คนละห้าคำ
อื
ทำได้ไหมทุก
ม
โอ้ มันที่ยางงามเริ่มดังนะฮะ ยายขันห้ายายห้าคำ
ครับ
ปีสองปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะมาดูตัวแล้วนะ
อ๋อ
ทำได้ยังไง
ครับ
นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้ คนที่ทำอะไรได้ไม่เหมือนมนุษย์เนี่ย มนุษย์เนี่ยมันชอบไปดูอยู่แล้วถูก
ดูของแปลกนะฮะ
เฮ้ยอยากดังมันไม่ยากหรอก จริงๆทำอะไรก็ได้ไม่เหมือนใครอ่ะ ดังแน่นอน เนี่ยอย่างฤาษีเนี่ยฤาษีเอ็มเนี่ย คนเป็นแมนจูดูเนี่ย ไม่พูดนะยิ้มอย่างเดียวเนี่ย ปีเดียวกันน่ะ
ครับ
เขามาดูเลยมันทำได้ยังไงอ่ะปีนึงอะ ไม่พูดเลยเนี่ย
ครับ
ดังไหมดัง อ้าวก็ถูกแล้วไงอยากดังไม่ยากเอาไหมไม่ชี
อ๋อ
เอาเลย
เอา
อธิษฐาน ห้าปีนะโมพุทธายะ
ครับ ทำอะไรดีครับ
พูดคนละสองคำ
อืม
ขาขา ได้ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วคนเก่าจะถามไม่พูด ถ้าคนใหม่ถามก็ได้ไม่ได้หรืออะไรพวกนั้น เนี่ยดังปีแรกก็ดังแล้วล่ะ ปีสองปีสามปีสี่ปีห้าดังระเบิดเถิดเทิงเลยความรู้พิเศษก็เกิดขึ้นแล้วอีกแล้วล่ะตอนเนี้ย เอาจริงๆตุ
อืม
เอาไหมล่ะ เอาเลยเนี่ยเนี่ยพรรษานี้เลยเนี่ย อธิษฐานเลยหนึ่งปี
หนึ่งปี
ปีก่อนฮะ
อ๋อ
เอาปีก่อน
พรรษาหนึ่งก่อน
หลวงตาก็จะพูดทุกวันมีพระองค์หนึ่งโอ้ไปดูเหอะ
ครับ
เหมือนหลวงตาให้ไปดูฤาษีสมัยก่อนนะ โหนี่สาวๆมันก็ขึ้นไปเลยรูปเราสมัยก่อนนะเลือก ฤาษีเลยไปกับสาวเลย
<laughs>
เพราะหลวงตาก็ยุเอ้ยไปดูฤาษีนะ เมื่อก่อนเขาใช้ดูปองไงสูบบุหรี่
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ไฟแช็กดูปองอะไรประมาณนั้นเขาอะนะ
ครับ
เขามาจากเมืองนอกไง
ครับ
เขามาเป็นฤาษีข้างบนหลุบเรานะ
อ๋อ
อยู่อยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ฝึกตบะแข็งแกร่งนะครับ
เวลาสาวๆมาหลวงตาบอกเอ้ยไปคุยกับฤาษีฤาษีธรรมะ
ครับ
มีธรรมะ ขี้เกียจคุยไง เอาเอาไปเอามาฤาษีไปกับสาวเลย
อ๋อ
สู้เขาไม่ได้ไง
สู้เขาไม่ได้ครับ
ทดลองดูว่าฤาษี ใครจะแน่กว่ากันไง
อ๋อ
เอาไหมตู้หาที่ให้ตู้เนี่ย
ครับ
หลวงตาก็จะออกทาง เนี่ย มีพี่องค์หนึ่งเนี่ย
อ๋อ
วันศีลเขาจะออกมาเทศทุกวัน หนึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้แล้วเขาจะไม่พูดเลยนะเทศแล้วจะไม่พูด
อืม
วันศีลจะมาพูดมาเทศข้างหนึ่งเอาไว้ล่ะ หลวงตาก็จะเชียร์รับรองก็มาแน่นอนนะคนนะ
มาแน่นอนไปแน่นอนนะครับ
หลวงตาก็ยุสมัย พระหนุ่มๆสมัยก่อนแล้วไม่มีใครทำ
<laughs> ครับ อืม
ยุไม่ขึ้นสักคน ถ้าถ้าทำได้ป่านนี้ดังแล้วฮะ ดัง
อ่า พระพรหมตามสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่หลวงตาสร้างทำไมมีสีหน้าสีด้านนะครับ
สีหน้าคือภูมิหารเนี่ยทุ
ครับ พรหมวิหาร
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาชั้นพรหมไม่ใช่มีสีหน้าละตุ ชั้นพรหมก็ใส่ชุดขาว
ครับ
ถ้าอยู่องค์เดียว ไม่มีเพศ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ครับ
เวลาเขาลงมาเกิดเกิดนะเขาถึงจะเลือกเพศ ก็เหมือนใครอ่ะ หลวงพ่อกัสสปะกับ คู่บารมีเขาไงเขามาจากพรหมด้วยกัน
อ๋อมาชั้นเดียวกัน
ใช่
ครับ
เจ็ดชาติสุดท้ายเขาเวลาเขาแต่งงานเขาก็อยู่ด้วยกันนะแต่ไม่ทำอะไรกัน
ครับ
มาจากพรหมไง
อืม แล้วอย่างผู้มีบุญมาเกิดที่เขาเรียกกันนะครับ
ผู้มีบุญมาเกิดบุญจากอะไรจากให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญาส่วนใหญ่ยุคนี้นะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะทาน
ทาน
เกิดมาก็มีช้อนเงินช้อนทองมาแล้วไง ก็ทานมาไงจุ
อ๋อ
ก็ติดละหลงละ
ครับ
ทำไม่ทำต่อละสวดมนต์ก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาละ เสพอย่างเดียวรูปรสกลิ่นเสียงนะ ไม่เห็นนะต่างประเทศเยอะเลย
ครับ
สุรตงสุรตานนะทานมาทางนั้นแหละ
และอย่างผู้มีบารมีมาเกิดนะครับ
ผู้มีบารมีมาเกิดคือโพธิสัตว์ส่วนใหญ่หรือปัจเจกภูมิ เขาจะมาพิจารณาว่าชาติเนี้ยมนุษย์ลักษณะเนี้ย
อ๋อ ครับ
จะสร้างบารมีอะไร แต่ในยุคนี้หลวงพ่อท่านบอกสร้าง สร้างอะไรรู้เปล่า
ครับ
สร้างบริวารสร้างความผูกพันมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิด
อ๋อ
เพราะมันดีที่สุด
ครับ
ถ้าเองสร้าง พระสร้างวัตถุสร้าง เจดีย์สร้างวัดสร้างอะไรเยอะแยะเต็มแผ่นดินเนี่ย
อันนั้นสร้างง่าย
มันก็มันก็สองพันปีอ่ะ
ครับ
มันก็จบแล้วนะ
อืม
แต่ถ้าเองไปแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเวลาใครป่วยเวลาใครมีปัญหาชีวิตเองก็ไปแผ่ให้เขา
ครับ
นั่นมันจะเป็นความผูกพันช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต
อืม
จังหวะ ดีเสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นชาตินี้ต้องเอาฐานให้ได้ก่อน เวลาตายแล้วจะเกิดเลยไง
ครับ
ท่านเน้นเรื่องการสวดมนต์เป็นหลักนะหลวงพ่อ ท่านเน้นเวลาสวดมนต์ให้อยู่กับพระ หลวงตาก็อยู่กับพระมาอยู่ตลอดตั้งแต่เจอท่านนะ
อืม
ไม่ไปไหน
อยู่ ครับ อยู่กับพระดูพระสร้างพระส่องพระก็ถือว่าอยู่กับพระหรือเปล่า
ถูก อยู่อย่างนี้แหละส่องไปมั่งดูไปมั่งเออพระธาตุขึ้นแล้วเนี่ยว่า ทำไมหายไปอ่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้เอ๊ะทำไมขึ้นอีกอ่ะประมาณนั้น
อ๋อ
มันก็อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
จะจับไป นึกถึงท่านไป แผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปใครที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผม อย่าลืมนะครับหลวงพ่อ ให้มันมาไวๆนะ
อืม
ถ้ามันมาตอนผมยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
ถ้าผมไม่มีชีวิตอยู่ไม่ต้องมาหรอก <laughs> ผมไม่ได้เจอกันเลย
ครับ
<laughs> ผมมานี่แหละ
อืม อ่า พญาครุฑนะครับหลวงตาช่วยเราในเรื่องอะไรครับถ้าเกิดว่าเราจะห้อยบูชาหรือว่าจะแผ่ให้ท่านอย่างเงี้ยครับ
คุดเหรอ คุดยุคนี้นะ
ครับ
โพธิสัตว์ช่วยได้ทุกเรื่อง แต่พี่ยักษ์ไม่แน่ใจฮะ เดี๋ยววันหลังไปสัมภาษณ์ก่อนพี่ยักษ์ องค์ปัจจุบันนี้ <laughs> เป็นอะไร ไม่ต้องเงียบๆต้องไปสัมภาษณ์ท่านเป็นโพธิสัตว์หรือปัจเจกหรืออะไรจะคุดในโพธิสัตว์บารมีเยอะด้วย
อืม
องค์เนี้ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยองค์เนี้ย หนุ่มด้วยหล่อด้วย
โอ้
สิบหกอายุสิบหก
ครับ
ประมาณนั้นแหละ ถ้ามองดีๆนะ ภาพท่านก็จะซ้อนสิบหกนะ หนุ่มรูปหล่อพญาครุฑหล่อนะฮะ
และอย่าง รูปลักษณ์ที่เป็นพญาครุฑทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ตามศาลตามแบงก์ตามหลักกิโลนะครับ
สายใยของครุฑ ครุฑไม่ใช่องค์เดียว มันมีเมืองตั้งเยอะ
ครับ
มันเป็นเมืองเมืองมันไม่ได้อยู่เป็นวิมานนะครุฑนะ
เป็น เป็นเมือง
เมืองครุฑเมืองยักษ์เมืองกุมพันเมืองนาคมันเป็นเมือง
ครับ
มันมีเจ้าเมือง เจ้าเมืองก็มีมเหสีเป็นสามสี่องค์นู่นบางองค์อ่ะ
อืม โอ้
นี่ธรรมดา
ครับ
<laughs> เหมือนนิยายนั่นแหละ
อื
ที่เขาเขียนในหนังเหมือนกันนะ
ม ครับ
ก็จะมีท่านนั่ง
แล้วอย่างพวกหนุมานหรือลิงหรืออะไรเนี่ยครับ
โอ้หนุมานกับลิงมันก็เป็นสัตว์นะทุก สัตว์ที่เปลี่ยนเป็นคนนะสัตว์ที่มีตบะเกิดจาก
อ๋อ
ผู้เกิดจากผู้มีฤทธิ์เอามาเลี้ยง
ครับ
ฝึกให้มันสวดมนต์ภาวนา
โอ้
ฝึกให้มันเข้าใจ
ครับ
ส่วนใหญ่สัตว์พวกนี้มาจาก แล้วมันตายมันก็จะไปอยู่ป่าหิมพานต์ มันจะมีสัตว์สารพัดสัตว์นะ
อ่า พญาวานรพญาลิงนะ
ประมาณนี้นะ พญา พญาอะไรอ่ะ มันมีพญาพญาลิงพญา ช้าง
อ๋อ
พญาม้าพญาหมูอะไรพวกนี้
โอ
มีมีทุกมีทุกมีทุกสัตว์
้ ครับ อืม แล้วอย่างที่เขาว่า สัตว์เช่นช้างที่เป็นสัตว์ใหญ่ก็คือเป็นสัตว์ที่มีบุญอย่างเงี้ย
<laughs> สัตว์ที่มีบุญนะ
ครับ
ก็มีบางตัวนะบางตัวเป็นโพธิสัตว์ก็มันเป็นภพชาติที่ท่านเกิดคือบางชาติเนี่ยมันมีไม่มีมนุษย์
อืม
มนุษย์น้อย
ครับ
ท่านแล้วบริวารท่านก็ไปเกิดเป็นสัตว์เป็นลิงเป็นช้าง เป็นหมูนะบริวารพาบริวารไป
ครับ
มนุษย์มีน้อยมากนะ
และแตกต่างจากสัตว์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์ยังไงครับ
ป่าหิมพานต์มันเป็นครึ่งครึ่งมนุษย์ครึ่งทิพย์ มันไม่ใช่มนุษย์เต็มๆไม่ใช่ทิพย์ มนุษย์เข้าไปได้สมัยสมัยโบราณนะ มันจะมีรอยต่อเข้าไปได้พวกนายพรานเข้าไปได้
ครับ
แต่นี่เขาปิด
อืม
เมืองรับลงรับแลปิดหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ปิดหมดนะ
ไม่ปิดได้ไงไปถึงก็ไปขโมยเขาเขาอ่ะ เขาก็จำเป็นต้องปิด
อ๋อ อ่าเวลาแผ่ไปที่นรกภูมินะครับหลวงตา
ไม่ไปตุ
เราแผ่
เราก็แผ่ไปงั้นอ่ะ
แต่มันไม่ไปนะ
ได้กลับมาที่ตัวเรา
อ๋อ
มันลงไม่ได้ ดินแดนที่มีความทุกข์
ครับ
เราจะเอาความสุขไปไม่ได้เหมือนกับเราแผ่ความทุกข์ไปสวรรค์หรือพรหม
อืม
มันแผ่ไม่ได้แล้วทุก
อย่างเนี้ยครับเขาบอกว่าหนูแผ่ไปหนูได้ยินเป็นเสียง หยดน้ำลงบนทราย
ก็ถูกละ
มันเหมือนว่าน้อยนิดอะไรเงี้ยแทบจะไม่ได้
ตกน้ำลงบนทรายใช่
นะครับเนี่ยเขาบอกครับ
มันไม่ไป มันได้ที่ตัวเรา ได้เมตตา
อืม ครับ คือทุกครั้งที่เราแผ่ไม่ว่าจะแผ่ไปที่ไหนแผ่ไปที่ใครให้
มันได้ที่ตัวเราทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
มันอยู่ จะเกิดความเคยชิน ในอนาคตเนี่ยอารมณ์ไม่ดีหรือมันอะไรมันไม่รับฮะ คนมีเมตตานะเขาจะไม่ว่าใคร แม้แต่คิดเขายังไม่คิดเลย
คิดไม่ดีก็ไม่คิดนะ
อืมเพราะเขามีเมตตาเพิ่มขึ้นทุกวันนะ
ครับ
ดูแล้วคน เยอะแยะเนี่ยมันไม่ขาดความเมตตา ถ้าคนมีเมตตาเนี่ย ดูหน้าก็รู้ว่ามันจะเบาจิตเขาจะเบา
เบานะ
จิตอะไรก็ได้
อืม
อยู่แบบสบายอ่ะ
<laughs>
จะไม่สนใจอะไร
ใคร
ที่ไม่มีประโยชน์ยิ่งไม่สนใจ
ไม่สนใจเลยนะครับอืม
สนใจที่มีประโยชน์มากกว่า
ครับ อืม โอ้ผู้มีเมตตานี่ฝึกยากไหมครับหลวงตา
แผ่บ่อยๆนะ
ครับ
แผ่บ่อยๆได้เวลาสวดมนต์ให้แผ่ไป ถ้าเมตตาเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันบ่อยๆเข้าเนี่ยแผ่ไปตาม คนที่รู้จัก
อืม
แล้วก็ให้เข้ามา
ครับ
อะไรก็ได้ มาโดยส้มตำมาโดยกาแฟอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย คืนนี้ก็ได้ลองดูก็ได้ เอาใกล้เอาใกล้ๆหน่อยนะอย่าเอาไกล ไปเข้ามาไม่ทัน
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ไปโน่นนะใต้โน่นนะมาไม่ทัน เอาแค่แถวๆนี่แหละ
ครับ
ถ้ารู้จักนะถ้าไม่รู้จักก็ เอาแบบใกล้ๆเอาแบบผู้ที่เคย
อ๋อ
ผูกพันกับข้าพเจ้าในอดีตเกี่ยวพันกันมี ความมีช่วยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอดีต
ครับ
คือมีอยู่แถวๆนี้มีไหมอะไรเนี่ย
อ๋อ
สายสัมพันธ์สายใหญ่ไง นี่คือการพิสูจน์ในการแผ่ในการสวด หลวงตาก็ทำ
พิสูจน์
มาเรื่อยๆแหละอย่างเงี้ย พอพิสูจน์ได้แล้วก็ไม่แล้ว
เพราะถ้าหลวง ครับ
มาพิจารณาแล้วว่าเอาไงดีอะ เอาให้มันเยอะๆธุรกิจบุญต้องมันเยอะทุกวันต้องเยอะไง
ต้องเยอะขึ้น
เออตัวเลขตัวอะไรต้องเยอะขึ้นนะไม่ใช่ไปมัวแต่แผ่ไปมัวแต่โน่นนี่เราต้องเยอะมาก
ครับ ต้องดูผลด้วย
แผ่ก็ต้องแผ่
ครับ
กระจายเวลาสวดก็ไปทั่วโลกธาตุประมาณนี้แหละ
อืม มากขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่
ครับ
นั่นเขาเรียกว่านักธุรกิจได้ไงอ่ะ
อ๋อ
ดังนั้นนักธุรกิจเราก็ไม่เจริญเลย
ครับ
มันก็ไม่ไปไกลอ่ะ
อืม เพราะเหมือนหลวงตาก็ต้องทดสอบไม่งั้น หลวงตาอยู่ไกลตั้งแต่ที่ถ้ำทำไมคนถึงไปหาหลวงตา
ถูก
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ถูก
ใช่ไหมครับ
โหถ้าอยู่นะบางคน <laughs> เห็นหน้าเขาโอ้ผมมาตั้งสามสี่รอบแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เคยเจอ
ครับ
เล่นโทรศัพท์ก็ไม่เป็นอีก ก็เลยไม่เจอ
ครับ
ประมาณนั้นแหละเยอะนะ
บางคนก็แบบอยู่กรุงเทพอยู่ตั้งไกลแล้วหลงไปคนชวนไปแล้วไปเจอหลวงตาทีเดียวก็จนวันนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้เลยครับ
ก็อย่างนั้นนะฮะ
อืม
เพราะเรา ทำให้ท่านมีความสุขไง
ครับ
ท่านสวดมนต์ท่านก็มีความสุขของท่านแล้ว
ที่ว่าเป็นผู้มีประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับ
ใช่ เอาง่ายๆตัว ตู้ทรงอารมณ์ซะตอนนี้เลย
ครับ
สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไม่ว่าใครไม่จำเป็นอ่ะอย่าไปว่า ลดลดไอ้เนี่ย ตาหูจมูกขึ้นไม่ดีเนี่ย
อืม
สุบันสวด นอนก็สวดตื่นก็สวดพิจารณาไปแผ่ไปโมทนาบุญไป
ครับ
จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี แค่คนมองนะตัวอธิษฐานผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระเจ้า ใช่เห็นแล้วนี่ <laughs> เห็นไม่ได้ทุก
ครับ
เขาเห็นไม่ได้นะ เพราะ
อืม
เวลายิ่งยิ่งมีทุกข์มานี่เห็นเห็นหน้าตู้นี่ เขา มีความสุขแล้ว
ครับ
ร้องน้ำตาไหลน้ำลายยืดประมาณนี้แหละ มันมีความทุกข์ไง
เพราะเหมือนคลื่นที่เรารับมาและคลื่นที่เราส่งออกไปมันเป็น
มันเป็นคลื่นที่อยู่ในโลกเลยนะไม่ใช่ของใครไง
ครับ
แต่เรามาเป็นประโยชน์กันเอง
อืม
เราก็จะอายุยืนแก่ช้าโรคน้อย
ครับ
ง่ายไม่ใช่ยากอะไรเนี่ยกินนอนสวดมนต์เนี่ยถูก ถ้าทำเป็นนะโหหลวงตาฝึกตอนนี้ฝึกกระจายเยอะเลยนะ ทั้งฆราวาสทั้งอยู่บ้านทั้งอยู่ที่ถ้ำมาหลายคนนะตอนเนี้ย
ครับ
เวลาหลวงตามีอะไรก็ถาม
อืม
มันจริงไหมอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องพิสูจน์มันนะมันพูดจริงหรือพูดไม่จริงนะ
อ๋อ
มันไม่ยากหรอก
เอาไว้เช็ค
แต่ส่วนใหญ่
ครับ
ส่วนใหญ่สุดๆได้แล้วได้สุดๆเลย
โอ้
โมทนาบุญด้วยแล้วกัน จะได้มีประโยชน์กับตัวเองมีประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต
อืม หลวงตาให้เขาฝึกกันยังไงครับ
อ้าว ถามหลวงปู่นี่คุยกับหลวงพ่อไง หลวงพ่อนี่ คุยง่ายจะตายไป เนี่ยมองภาพท่านเนี่ย
ครับ
มองบ่อยๆมองบ่อยๆจนมีความรู้สึกอ่ะ พอมีความรู้สึกแล้วน่ะภาพท่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็โอเคแล้วล่ะ แล้วก็มันถามไม่ใช่ถามครั้งเดียวนะ
ครับ
สวดไปเรื่อยถามไปเรื่อยแหละ อย่าไปถามเรื่องที่ไม่รู้นะ ถามเรื่องที่ไม่รู้
ครับ
ประมาณนั้นแหละ ตอบไม่ตอบก็ถามอยู่งั้นน่ะ จากวันเป็นเดือนจากเดือนถามอยู่งั้นน่ะ สวดไปด้วยถามไปด้วยจิตเราก็อยู่กับท่านไหมล่ะเวลาเราถามอ่ะ
ครับ
ท่านจะตอบไม่ตอบเรื่องของท่านนะ <laughs> อนาคตท่านก็คงจะเบื่อหรอกก็ถามอยู่นั่นแหละก็เลยต้องคุยกับเราแล้วตอนเนี้ย
ดูความเพียรว่ามีความอดทนแค่ไหนในการถามนะครับใน
ถูกต้องเลย ท่านก็จะบอกว่าเองมีความอดทนขนาดไหนล่ะ
อ๋อ
เออ
ทนถามได้เดี๋ยวก็จะตอบให้นะครับ
โหอาจารย์บางอาจารย์นะ
ครับ
ไปเรียนวิชาท่านเนี่ยกราบแล้วกราบอีกสามสี่รอบท่านยังไม่รับเลย
ที่ว่าไม่รับเป็นลูกศิษย์นะครับ
เออเผลอๆเอาเท้าเหยียบไอ้ขันอีก
อ๋อ
ไม่รู้มันทนอยู่งั้นน่ะ สี่ห้ารอบเกือบสิบรอบรับอ่ะ
ที่มาทดสอบกำลังใจ
โอ้เอาจริงนี่หว่าเนี่ยประมาณนี้แหละ
ครับ อืม แล้วถ้าถามหลวงปู่ไม่ถนัดมาถามหลวงตาได้ไหมครับ
โอ้ถามหลวงตาไม่ได้เรื่องหรอกนะ <laughs> จะไปถามเลยเขาลูกกระพง <laughs> มาขอหลวงตาหลวงตาก็ขอหลวงปู่เหมือนเดิมนะ
อ่ะ ครับ
ขอท่านเลยดีกว่า